MOU ยกเลิกได้ ไม่มีผลทางกฎหมาย กัมพูชาฟ้องไม่ได้ เมื่อวานนี้มีเรื่องตลกหลายสองเรื่อง เรื่องแรก นายกรัฐมนตรีแพทองธารลากแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมายืนแถลงข่าวร่วมกัน ว่าจะเดินหน้าการเจรจาตาม MOU 44 หากยกเลิกจะถูกกัมพูชาฟ้องร้องได้ เรื่องที่ 2 ก็อยู่บนใบหน้าของบรรดาคนที่มายืนแถลงข่าวกับนายกรัฐมนตรี วันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับ ตลกร้ายเรื่องแรก ไม่รู้ว่าเป็นความอ่อนหัดของตัวคุณหนูนายก หรือความอ่อนหัดของทีมกฎหมายรัฐบาล เพราะการปล่อยให้คนเป็นนายกมาพูดว่าถ้ายกเลิก MOU ฝ่ายเดียว เราจะโดนกัมพูชาฟ้องร้องแน่นอน ทั้งที่ MOU ไม่ได้มีผลบังคับทางกฎหมาย เป็นเพียงการบันทึกความเข้าใจ ไม่สามารถฟ้องร้องกันได้ เพราะไม่ใช่ข้อตกลงหรือสัญญาเหมือน MOA หรือบันทึกข้อตกลง ดังนั้น ต่อให้ฝ่ายไทยหรือกัมพูชา ประกาศยกเลิก MOU 44 ก็ไม่มีฝ่ายไหนฟ้องร้องได้ หรือฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลต้องการให้นายกลูกคุณหนูออกมาข่มขู่ประชาชนทางอ้อม เอาการฟ้องร้องทางคดีมาขู่มิให้ต่อต้านการเจรจาตาม MOU ฉบับนี้ การพูดเช่นนี้ จึงทำให้นายกยิ่งดูไม่ฉลาด ดูน่าขบขันในสายตาของคนที่รู้กฎหมายว่า MOU ยกเลิกได้ แต่มันดันขำไม่ออกเพราะเล่นเอามาข่มขู่ประชาชนนี่แหละ ตลกร้ายเรื่องที่ 2 ก็คือบุคคลที่มายืนเรียงรายพร้อมกับนายก เพราะเมื่อเห็นใบหน้าของคนเหล่านี้แล้วกลับไร้ซึ่งความเชื่อถือ ไร้ความมั่นใจว่าคนพวกนี้จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ได้ เพราะหลายคนล้วนมีประวัติที่ทำให้คนเกิดอาการไม่ไว้ใจกันทั้งนั้น เช่นพัวพันคดีโกงปาล์มน้ำมันปตทฟอกขาวเข้าเก่า 10 ปีช่วยนายหญิง พัวพันผลประโยชน์ธุรกิจกัญชา และงานก่อสร้างอาคารรัฐสภา พัวพันนำเข้าหมูเถื่อน สมรู้ร่วมคิดช่วยเหลือนักโทษชายชั้น 14 และลูกชายของตระกูลใหญ่ บุกลุกเขากระโดงเห็นใบหน้าของคนเหล่านี้แล้ว แม้จะอยากหัวเราะในความปลิ้นปล้อนก็ขำไม่ออก เพราะเรื่องนี้มีเกาะกูดและน่านน้ำในอ่าวไทยเป็นเดิมพัน ลองนึกภาพถึงการส่งนักมวยที่มีประวัติมวยล้มต้มคนดู ชกไม่สมศักดิ์ศรีชกแล้วแพ้ง่ายเกินไปแพ้ไวเกินคาดเรากำลังจะส่งนักมวยแบบนั้นไปชกกับนักมวยกุนขแมในศึกแย่งชิงทรัพยากรและดินแดนทางทะเล คิดว่าจะมีคนไทยสักกี่คนที่มั่นใจว่าจะชนะกลับมา คิดว่าเซียนมวยจะกล้าเดิมพันฝั่งนักมวยไทยจอมล้มมวย หรือไปเดิมพันฝั่งกุนขแมแทนดีกว่า สภาพแบบนี้แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นชกแล้ว ติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ